พูดถึง Media Literacy ครับ หรือว่าความรู้เท่าทันสื่อของผู้คนยุคปัจจุบันของคนดูอ่ะ คือสูงแล้วนะครับ รู้หมดว่าอะไรจริงอะไรปลอมเวลาดูสื่อ และการที่คุณเห็น reaction ของจินแบบเนี้ยเวอร์แบบเนี้ยอาวูดดี้ด้วยอะแถมอดไม่ได้ จะบอกว่าทุกคนครับ เขารู้อยู่แล้วมองจากดาว 51 เพกาซี B ที่ถูกค้นพบในปี 1995 โดยวิธีการวัดจากความเร็วแนวเล็งก็ดูออกครับว่าแสดงไม่มีอะไรครับ ผมแค่จะบอกว่า let the boys have their fun ครับ ตลกตลกอะแต่ come on man ใครจะไม่ว้าวครับ ก็คือไปกินนอกบ้านกันครับ วันนี้แล้วดูเขาเอาอะไรมาเสิร์ฟเราหนึ่งเลยคือ ข้างล่างนี่ไม่ได้มีไอติม Paddle Pop วางอยู่นะ น้ำแข็งแห้งเฉยๆเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำแข็งผักข้างๆ ก้อนหินแล้วก็เส้นฟางดอกไม้ที่ไม่มีใครกินครับ ให้โฟกัสตรงนี้ข้างบนมีเนื้อ 5 ชิ้น เนื้อยุ่นเนื้อออส เดี๋ยวก่อนนะครับ ใช่ครับ เมื่อกี้พูดว่านอกบ้าน ออกมานอกบ้านบ้างแล้วครับวันนี้เพราะว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของพวกเราครับ กินเนื้อนอกบ้าน เลือกตัวละครมา วันนี้มากัน 2 คนครับวูดดี้กับจิน ส่วนกล้องที่เห็นถ่ายอยู่คือเป็นกล้องลอยได้ครับ ถ่ายตัวเองไม่มีคน operate เพื่อที่จะมากินเนื้อวัวของชาวบ้านกันบ้างครับ หลังจากที่คนที่บ้านเนี่ยเริ่มมีเสียงบ่นว่าวันๆอยู่แต่บ้านย่างแต่เนื้อออกไปข้างดูโลกข้างนอกบ้าง หาอะไรทำข้างนอกบ้างหากิจกรรมได้เลย วันนี้เลยมา shichi teppanyaki โอ้ บอกเลยแบบไม่เกรง นี่คือเพจคอนเทนต์ครับ จุดเด่นที่ทำให้เราอยากมาเก็บเลเวลที่นี่ก็คือเตาเทปันยากิเนี่ย ดันไป combo กับตู้เนื้อ dry age ใช่ครับ คือการเอาเนื้อ dry age นี่คือการเอาเนื้อ dry age มาคลุกบนเตาเทปันยากิ โดยที่เนื้อที่จะกินในวันนี้มีดังนี้ครับ หมับเข้าให้ Rib Eye Tenderloin Striploin เป็นเนื้อญี่ปุ่นครับแวกิวนำเข้า ต่อด้วยตัว dry age จะเป็น T-bone มี picanha ครับสองตัวนี้เป็น Formula 1 ออสเตรเลีย ไปติดทำ After Effects ซะแล้ว ไปโชว์ซะแล้ว ชิ้นแรกไป วากิว Rib Eye ครับ A5 ขนาด 150 กรัม ระหว่างรอย่าง ไอเทปันยากิเนี่ยคำเนี้ยมันตรงตัวมากเลยนะครับ คือเทปปันเนี่ยแปลว่า iron plate หรือว่าแผ่นเหล็ก ส่วนยากินี่ก็คือย่างครับ ย่างแบบ pan grill อ่ะ ซึ่งหลักฐานการเกิดขึ้นของเทปันยากิเนี่ย เราสามารถย้อนกลับไปได้ที่ญี่ปุ่นในปี 1945 ครับ ร้านแรกเน้นนะครับว่าร้านนะ ร้านแรกคือมิโซโนะครับ ที่โกเบ แล้ว 1945เนี่ยแม่งเรื่องเยอะจัด World War II จบพอดีปีนั้น เยอรมันแพ้ ญี่ปุ่นเจอเหตุการณ์สุสานหิ่งห้อยฮิโรชิมานางาซากิ ที่โกเบเปิดร้านเทปันยากิสาขาแรกของโลกแม่งเลย ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องไปกินครับ มันอยู่ไกลอยู่โกเบ มากินชิชิครับ อยู่ราชพฤกษ์แล้วก็มีสาขาบางนาด้วย กลับมาที่ ribeye ครับ ย่างเสร็จแล้ว ribeye A5 ย่างกำลังดีแบบนี้
เรากำลังจะได้รับประทานริบอาย เนื้อนุ่มมาก เกลือหอม แต่ผมเป็นร้อนในว่ะ <laughs> เจ็บลิ้น อร่อยอร่อย
ไม่นึกว่าเนื้อมันจะหอมได้ขนาดนี้เลยมันหอมมากอ่ะ
เชื่อครับว่าอร่อย แต่ผมคนหนึ่งครับที่จะไม่ไว้ใจผู้ชายที่ใส่เข็มกลัด Hand of the King ตอนนั้นมากินข้าวนอกบ้านครับ ไปต่อ
จีมันครับอันนี้กลิ่นมัน
วากิว striploin A5 ขนาด 150 กรัม ผมจะพยายามเล่าทุกอย่างให้หมดครับ เห็นอะไรก็เล่าเลยครับ อย่างจานทุกใบที่คุณกินข้าวเนี่ย คุณจะได้ surrounding ไปด้วยเกลือทรัฟเฟิลกระเทียม ซอสพริกเผาสูตรที่ร้านคั่วพริกเอง แล้วก็วาซาบิ แล้วเขาก็จะมีซอสมาให้ 3 ซอสครับ เป็นซอสขิง base คือโชยุ แล้วก็ขิงซอย ขิงปั่น มีแจ่วครีมตรงตัวเลยก็คือแจ่วบวก mayo ครีม แล้วก็มีซีฟู้ด สายตัดเลี่ยนนี่ A5 เนี่ยต้องเจอช่วยได้เลยตัดเลี่ยนเลย แล้วก็นี่เลยน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่น คุยไปพลางครับ เนื้อ striploin ของเรา A5 ได้แล้วเป็นแบบนี้ นี่จะสังเกตว่าจะมีความสุกไล่ไปนะครับ ขอบจะสุกหน่อย
กระจึกจ้าซะเหลือเกิน
จะเคี้ยวมันกว่า ribeye ครับ
มันไม่ได้แทรกเยอะเท่าตัว ribeye ครีมกว่า beefy กว่า
ตอนกินครับอยู่ๆก็มีเสียงพูดมาลอยๆ แว่วๆว่า เนื้อมีใบ cer ทุกชิ้นนะ ขอดูได้ ข้างหลังผมอ่ะผมพูดให้ในคลิป เนื้อมีใบ cer ทุกชิ้นนะครับ ขอดูได้วากิว Tenderloin A4 ขนาด 150 กรัม เนิร์ดเนื้อมากินนะเห็นเขาย่างเนื้อเราก็happy ครับ คราวนี้เราก็มาสังเกตวิธีการย่างของเชฟกัน 1. คือไม่มีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ครับ ไม่ต้องกดมือเช็คความสุกใด ๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยคือย่างยืนมองแค่นั้น เพราะทั้งหมดทั้งมวลครับ เกิดจากการฝึกฝนจนข้างในเนี่ยมันออกมาสุกกำลังดี คือมันจะไม่ได้เหมือน reverse sear ที่รักษาเลเวลของสีชมพู medium rare ที่หน้าตัดเนื้อแบบขอบยันขอบเท่ากันทั้งชิ้นนะครับ แต่มันจะค่อยๆไล่ลงมาครับ เป็นแบบเนี้ยไล่ความสุกที่ทุกคนเห็น ซึ่งตรงนี้เป็นความชอบแล้วนะครับของแต่ละคน อันนี้คือย่างแบบคลาสสิกตรงๆลงไปในเตา โดยใช้ความร้อนต่ำครับ อาศัยชวนคุยเล่นมุกตลก คือการมากินเทปันยากิอ่ะมันจะมีเรื่องของความใกล้ชิด เสียง กลิ่น ระยะประชิดความสนุกสนานในการพูดคุยดื่มด่ำไปก่อน
แล้วก็แบบมันจะมีท่านู่นท่านี่ใช่ป่ะจุดไฟทำท่านาตัวท่านินจาอะไรเงี้ยโคตรเท่เอออยากดูแล้วมีนี่แหละที่เขาจะโยนให้เรารับแบบอ้าปากแล้วก็รับอะ
ไม่มีอะที่พูดมาไม่มีเลย พูดถึงความร้อนวัดแม่มเลย ความน่าสนใจคือนี่ครับ กระทะเทปันนั้นแบ่งโซนความร้อนได้ครับ ย่างตรงกลางไฟแรงขึ้นมาหน่อย แล้วเอามาพักที่ขอบไฟต่ำกว่า ก่อนจะเอามาเสิร์ฟให้เราที่ serving temperature ความคาดหวังในอุณหภูมิ medium rare อยู่ที่ 125 องศาฟาเรนไฮต์ 52 องศาซีเชฟไม่ดูไม่วัดครับเอาความชินเข้าว่าปรากฏว่า เฮ้ย ได้ มันได้ นี่คือสิ่งที่เชฟมีแล้วเราไม่มีครับทำอยู่บ้านไม่มีนะ เราจิ้ม thermo กันต่อไปครับเชียร์เฉยๆนะไม่มีขายเว้ยถามยี่ห้อในคอมเมนต์อยู่ได้ไม่มีขายนะครับคำถามต่อมานี่ถามเนี่ยอันเนี้ยคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้ครับ ว่าสรุปแล้วย่าง steak แบบเทปปัน สู้ย่างถ่านได้ไหมคำตอบก็คือไม่ต้องสู้ ในฐานะผู้บริโภคครับ สามารถบอกได้เพียงแค่ว่าความชอบของเราเนี่ยมันสัมพันธ์กับช่วงเวลา ไม่ได้ชอบแบบใดแบบหนึ่ง เฉพาะตลอดไปนะ ดีที่สุดสำหรับพวกเรานะครับ คนกินเนี่ยพวกเราคือพวกเราเนี่ยที่ดูเนี่ยคนกินเนี่ยอยากให้ทุกร้านคงความเป็นตัวเองไว้ครับ วันนี้อยากกินย่างถ่านเดี๋ยวไปกินอีกร้านหนึ่งวันหน้าอยากกินเทปปันเนี่ยมากินร้านนี้ก็ได้เทปปันยากิเราปล่อยให้ steak มันมีหลายแบบไว้นะครับ ประโยชน์จะอยู่ที่เราคนกิน ไม่ต้องไปสู้ มาค่ะพูดเยอะกลับมาที่ Tenderloin A4 A4 นะไม่ใช่ A5 ด้วยนี่ ข้างในสุกกำลังดีครับ มันต้องออกไปทางแบบ medium rare เกือบเกือบจะ medium rare แบบนี้กำลังดี กินเข้าไป อือหือเป็นไงจิน
อร่อยมากครับ
นะ
เด้งดึงเลย
วูดดี้ลองหน่อย ความฉ่ำที่ได้มา
น้ำก็ฉอก
แล้วมันไม่ใช่เจวี่มันไม่ได้เหนียวมันแค่สู้ฟันแต่กัดได้
ใช่ใช่เพราะน้ำรู้สึกว่าชิ้นเนี้ยน้ำเนื้อ เยอะกว่า2ชิ้นที่ผ่านมาเยอะเลยใช่จูซี่สุดๆ
ขอรีวิวอีกเวอร์ชันหนึ่งเอาไว้ตัดลง TikTok
ตัวนี้มึงมันอร่อยมากมึงต้องมาลองเลยนะตัวเนี้ยคือเขาให้มาแบบฉ่ำๆเลยมึงจึ้งมากให้มาแบบจุกๆเลยมึง เหมือนปะใช่ได้ปะ
ช่องไหนวะพี่
ทุกช่องไอ้ช่องนี้ด้วย
Australian Formula 1 ครับ T-bone 970 กรัมโอ้เกือบโลนะครับ แต่ว่าเขาชั่งรวมกระดูกมาด้วยแหละ Marbling Score 3-4 ครับ T-bone ชิ้นนี้เป็นเนื้อ dry age นะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะ เอา T-bone มาลงแบบเทปันยากิแบบเนี้ย แต่ผลลัพธ์ออกมาโอเคเลยครับ ไม่ติดเลย แม้ว่าวันที่เราไปครับ อาจจะไปเร็วไปหน่อย กลิ่นของ dry age เนี่ยยังไม่ชัดมากนักครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ไปหลังจากเนี้ยมันจะ age ที่นานขึ้นกำลังดี ไปลองพิสูจน์กันเองได้ครับ สิ่งที่ต้อง mention คือเชฟย่างดีอีกแล้วนะ โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องวัดอะไรเลย grill ไฟ ไม่ใช่ reverse sear แล้วมันเป็นการแบบ grill เทปันแล้วก็ทะลึ่งเอา thermo ไปขอจิ้มครับเขารู้อยู่แล้วไม่ได้เป็นการเสียมารยาทอะไรแล้วก็อุณหภูมิออกมากำลังดีเลยทีเดียว Australian Formula One อีกชิ้นหนึ่ง picanha Marbling Score 4-5 ครับ
อย่าเล่นมุกปีคันปู่นะอย่าเล่นมุกปีคันปู่นะ
ใครจะเล่นมุกโบราณอย่างนี้
กูเห็นมึงเล่นมาแต่บนรถแล้วปิรันย่าก็ไม่เอานะปิรันย่าปิรันปู่ปิอะไรกูไม่เอานั่นน่ะ
<laughs> โอ้ให้น้องได้เฉิดฉายมึงดิวะ
Picanha ยังคงเป็น picanha ครับ เอกลักษณ์แบบ picanha ทั้งกลิ่น ทั้งรสชาติ ทั้งรสสัมผัส you get what you think you gonna get ครับ ได้ตามที่คิดเลย มีปลาให้ดูด้วยไวๆ ก็จะมี sea bass ครับกระพงขาว red snapper กระพงแดงอิเคจิเมะมาแล้วครับ แล้วก็แขวน dry age ต่อก่อนที่จะให้เรากิน แอบแซดนิดนึง คือนอกจากเนื้อครับ ที่นี่บรรยากาศคือชิลมากเลยนะ นี่คือ solution ของคนที่ขี้เกียจล้างจาน แต่ว่าอยากกินกับเพื่อนเยอะๆ นั่งล้อมวง พูดจายั่วประสาทกับมุกแป๊กๆที่จำมาจากทีวีแล้วเล่นซ้ำตลกไม่รู้จบกับเพื่อนในร้านนี้ ดีสร้างช่วงเวลาได้ดี วันพิเศษก็น่าพาคนที่รักมากิน วันธรรมดาก็มากินได้ครับเขาเปิด แต่เอาแค่นี้พอครับ ไม่ขยี้ปลานี่มันช่องเนิร์ดเนื้อ เดี๋ยวต้องไปเปิดเนิร์ดปลาอีกพี่เบนต้องไปเรียนอิเคจิเมะกลับมาทำที่บ้านวุ่นวายไปอีกเอาแค่นี้พอ ใครอยากมากินร้านนี้ search ใน Google ว่า ชิชิ แค่นั้นเลยมีหลายสาขาต้องบอกว่าตัดสินใจอยู่นานครับ ปฏิเสธไปหลายร้านเลยต้องกราบขอโทษด้วย เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆว่าเราพร้อมกับการทำคอนเทนต์กินนอกบ้านมาแทรกดีไหมวะ เพราะเงื่อนไขมันคือกินของเขาฟรีอ่ะแล้วก็เป็นเพจคอนเทนต์ใช่ป่ะคอนเทนต์จ่ายตังค์อ่ะถ้าไม่อร่อยทำไงวะคือต้องบอกคนดูไปตามจริงถูกไหมแล้ว solution คืออะไรอ่ะก็มีบ้วนคืนไม่อร่อยบ้วนคืนอ่ะตัดทิ้งไปเวอร์บวชให้เจ้าของไม่ได้เสือกกลัวหัวโล้นอีกไม่ได้นับถือพระด้วยนับถือพญาแถนคืนเงินอะไรเงี้ยเหรอแต่ความรู้สึกมันคืนไม่ได้นะเว้ยนึกออกป่ะร้านมึงไม่อร่อยแต่วันนี้โชคดีครับไม่ได้โชคดิเขาทำอร่อยอาหารทั้งหมดในวันนี้ feel good อร่อยเอาแค่นี้พอเลยจะทำสเต็กเนื้ออยู่บ้านนะให้อร่อยได้ก็ต้องหัด up level บ้างอัปเดตกินเนื้อนอกบ้านดูครับกินเนื้อของคนอื่นดูบ้าง ไปแอบคุยแอบขอความรู้จากเชฟตามที่ต่างๆครับและแอบเอาความรู้เหล่านั้น <laughs> กลับมาทำที่บ้านต่อเอามาเล่าให้เพื่อนๆในเนิร์ดเนื้อฟังเพื่อนๆที่อุตส่าห์เข้ามาดูถึงตอนจบนี้ได้ครับจะได้มีความรู้กันมากขึ้น อย่างที่บอกตลอดครับพวกเราไม่ใช่เชฟไม่ได้คิดจะเป็นเชฟเป็นแค่ home cook ทำกับข้าวกินกับเพื่อนอยู่หลังบ้านครับเรียนรู้ไปพร้อมกันกับพวกเราเนิร์ดเนื้อโอเคไหมครับกับซีรีส์ใหม่ของเรากินเนื้อนอกบ้านเพื่อนมาเราดีใจเพื่อนกลับไปไม่มีใครต้องล้างจานสวัสดีครับ
นะ
พี่ขันปู
ไหนว่าจะไม่เล่น